สวัสดีครับพี่น้องครับนะมื้อนี้มาเบิ่งแผนกเขาล้างครัว ดัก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  ดักแม่หมอดัก โอ้ นี่ถูครัวครับพี่น้องนี่ เบาเสียงก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขา น้องปลา ทาสีไหมครับพี่น้องนี่ทาสีไหม นี่น้องเอิญนะครับ กำลังล้างครัวครับพี่น้อง ล้างครัว ผู้ใส่หนาร้านเข้าไปทางไหนหรอ
ก็กันยาง
อันนี้ในร้านครับพี่น้องนี่ ภารกิจวันนี้ นะครับเดี๋ยวสิพาเขามาเช็คระบบไฟ นะครับระบบแสงสี บ่แม่นตัวในร้านนี่ครับพี่น้องเขาสิเช็คอันตัวที่จะเอาลงติดเวทีอยู่หน้าร้านนะครับ เมื่อแน่เขาอาจจะตั้งเวที ตั้งเหล็กแล้วก็เอาไฟประดับเบิ่ง นะครับ เพราะว่ามันเหลือง่ายๆตั้งง่ายๆเก็บง่ายๆ ข้างนอกนี่เขาก็ เชื่อมเสาเชื่อมเหล็กอยู่ครับ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน แดดแห้ง ล้างครัวทำความสะอาดครัว ถ่ายรูปส่งให้สาธารณสุขเบิ่ง นะครับเราต้องขออนุญาตมีใบขออนุญาตนำ เรื่องครัวขออนุญาตหยังก่อนเขาส่งใบขออนุญาตหยังก่อนถ่ายรูปครัว
ใบ ชาพัฒน์
ใบชาพัด
ใบประกอบการ
บักเอิญ
ใบชาพัฒน์ อนุญาตประกอบการอาหารในอย่างประเทศ
ล้างตู้ป่ะ
น้องปลาล่าง
มึงล้างตู้ไป
น้องปลาล่างฮะ
หมอแม่นมึงล้างตู้ไป
บ่ถนัดค่ะ
ตู้แซ่ตู้แซ่เอ
อ๋อเรียบร้อยค่ะ
อ นี่คิดสองแง่สองงาม
ว่าตู้เก่าๆเด้
ว่า กดไลค์กดติดตามช่อง
<laughs>
YouTube หลวงพี่ชิดชัยไปเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
เอาอันไอเมียมันซ่อนบอก อ๋อมันไหลของข้างใน
อย่าง
มันเป็นมัน สองชั้นไงแบบนี้มันก็เลยไหลของชั้นชั้นกลาง
สวรรค์ได้พูดถึงเลขอีกแล้วมาพักห้องพักหลังร้านมือแรกก็ถือปกติก็ถือทุกงวด อยู่ร้านนอนพักก็ถือทุกงวด กลับมาจากขอนแก่นมานอนนี่ก็ถืออีก
ของเพิ่นก็อยู่เนาะ
เออเป็นปอบมันเป็นปอบเลย ทีมงานผู้สร้างเข้าไปทางไหนมาดิยางน้ำหามันก็น่าคนดูน้องปลาน้องปลาคนสวย เนี่ยโอ้ย ทางไหนเบิดเนาะผู้ชายเขาเนาะ ยางน้ำหาเขาดินี่ โอ้มันใช่ มิดแท้หลังบ้านกับบ่มี จานแป้น ฮะ บ่มีไผอยู่บัดนี้ ฮะ หลังร้านกับบ่มี เอา บอกว่าบัดนี้คือบ่มีผู้ใดอยู่ ไปใส่เบิดน้อนี่เนาะ รถก็อยู่นี่ ไปทางใดเบิดน้อนี่เนาะ ฮะ คือบ่มีผู้ใดอยู่กับคน จานแจ๊กก็บ่อยู่นี่อยู่ในห้อง ฮะ เอากันนะ รองเท้า ผู้ใดอยู่นี่บ่นี่ หื
ครับ
โอ้พากันมานอน โอ้ โอเคโอเคนึกว่ามันพากัน เออว่ายางน้ำหาบ่พอพากันไปไสวะถามเขาว่าอยู่แถวนี้แหล้วว่าท่านว่าเลยยางน้ำหา เอาพักก่อน มื้อแลง สิทดสอบไฟครับพี่น้อง ถ้าสิตั้งไฟลองเบิ่งว่าตัวใดมันใช้ได้ ตัวใดมันใช้บ่ได้นี่ครับ มื้อแลงเฮาสิทดสอบเบิ่งนะครับ ช่วงกลางวัน ให้ทีม น้องเอิญทีม แม่หมอเหมียวเพิ่นล้างครัว เนี่ย ล้างครัวทำความสะอาดครัวพี่น้อง อธิถ่ายรูปส่งให้ชาพัฒน์ส่งให้สาธารณสุขเพิ่นเบิ่ง ว่าเราทำความสะอาด
นายธงชัยอันเทพ เราอีก นายธงชัยอันทะ โอ้ย
ยัง ผู้ใด
นายธงชัยอันทะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขา
นายธงชัยอันเทพอันทะผู้บ่าวนั่งป่า ดีเจบ้านธงชัยแหม
อ๋อ เอาทำความสะอาดเอาพี่น้องครับนี่ทำความสะอาดครัวแล้วครับ
ข้างหลังเขาสิเนียนไปนั่นแหละ
เอาอยู่ จัก3 วิได้นี่มองหน้ากล้องจัก3 วิได้นี่หน้าปกนี่ ปั๊บสวย
ไม่ได้ใส่เสื้อกันไหม
คีโพ ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ